น้องทำอะไร น้องทำอะไรหนู ทำอะไร น้องควัน โอ้ เจ็บหลาย โอ้ ตาอ้วนเนี่ยก็โดนพี่ เป็นไร น้องทำอะไร ฮะ พี่ดา น้องทำอะไร เป็นไร โอ้ เจ็บ โอ้ เป่า เป่า เพียง เพียง น่ะ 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 ไปทำพี่ เออ เป็นไร ฮะ เป็นไร ไปจัดการนี่ ไปจัดการตาอ้วนนี่ จัดการตาอ้วนเลย เป็นอะไรอีก เป็นไร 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 น้องทำอะไร ตาอ้วนทำอะไร ฮะ โอ้ เจ็บ